สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอยู่กันที่
บางนามาร์เก็ต
ตลาดบางนามาร์เก็ตนะคะนี่เป็นตลาดเพิ่งเปิดใหม่ อยู่ติดกับนี่เลยนี่อยู่ติดกับ โฮมโปร มาร์เก็ตวิลเลจนะนี่นี่อยู่แถวอำเภอบางพลีช่วงประมาณกิโลเมตรที่สิบนะ นี่ตลาดแห่งนี้เพิ่งเปิดใหม่ๆเลยนี่ตลาดช็อปชิมทั้งวันทั้งคืนเลย เนี่ยเป็นตลาดแบบ outdoor นะแต่ว่า ในในโดมตัวเนี้ยไม่ถือว่าร้อน แต่แล้วก็เวลาเปิดเนี่ยตลาดเขาเปิดประมาณสี่โมงเย็นใช่ไหมต้นหอมตอนนี้กี่โมงแล้ว ตอนนี้เวลากี่โมง
สี่โมงจะห้าโมง
สี่โมงจะห้าโมงนะก็คือเน้นเน้นไปในกลุ่มของพนักงานของคนที่หลังเลิกงาน
ก็มีต้นคริสต์มาสด้วย
มีต้นคริสต์มาสด้วยนะเพราะว่าตอนนี้ก็ใกล้เทศกาลคริสต์มาสไปเดี๋ยวเราไปดูก่อนว่าตลาดแห่งนี้มีอะไรน่ากินมั่ง
มันมีข้าวเหนียวมะม่วงด้วย
มีข้าวเหนียวมะม่วงด้วยนะ อ๋อตามกระแสเลย ตลาดแห่งนี้ก็ส่วนใหญ่ก็จะเน้นไปในเรื่องของกินซะส่วนใหญ่นะของกินก็ประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนี่ เป็นตลาดซุ้มๆแบบนี้เลย ของกินค้าขายเยอะมาก พอเราซื้อมาแล้วเราก็มานั่งโต๊ะนี่โอ้เรามานั่งโต๊ะตรงนี้ อากาศตอนนี้เย็นสบายมากๆเลย ไป เราลองไปดูสิว่ามีอะไรกินมั่ง มีร้านขนมเค้กด้วยใช่ไหม ร้านขนมเค้กในนี้พ่อเห็นในเพจเขาอะ หรูหรามากเลยไปเดี๋ยวเราไปดูกัน ไปหาอะไรกินกันเนี่ย ออกเดินทาง เนี่ยร้านค้าขายเขาก็ยังไม่เต็มเท่าไหร่นะ
มีสมูทตี้
ไหนคะ มีอะไร มีสมูทตี้ด้วยเหรอนี่โอ้โห นี่ ของกินที่นี่ก็ไม่ถือว่าแพงมากนะนี่เป็นราคาย่อมเยาเลย นี่ของเด็กๆของกินเพียบเลย ร้านค้าร้านขายก็ยังถือว่ายังเปิดไม่เต็มนะ เดี๋ยวถ้าเปิดแล้วก็น่าจะเต็มที่เลยตลาดแห่งนี้ ก็อยู่ใกล้ๆกับ Market Village หรือว่าโฮมโปรนั่นเอง ต้นหอมจะกินอะไร ฮะเล็งขนมเค้กไว้อย่างเดียวเลยใช่ไหม
ไม่
ไม่ <laughs> ไป มีก๋วยเตี๋ยวด้วยนี่นี่ก๋วยเตี๋ยวของโปรดต้นหอม อ่ะเดี๋ยวเราเดินสำรวจดูก่อนว่ามีอะไรบ้าง นี่ร้านผลไม้ต่างๆนี่น้ำผลไม้ นี่น้ำส้ม นี่หนูน้ำส้มน้ำส้ม อ่า เดี๋ยวเดินมาดูเดี๋ยวเดินมาดูไหนมีอะไรอีกนี่เหรอข้าวเหนียวมะม่วง ใช่ไหม <laughs> นี่หนูข้าวเหนียวมะม่วงนี่ ใครมาก็มาอุดหนุนได้เลยนี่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 ข้าวเหนียวมะม่วงแล้ว นะ ก็มาอุดหนุนแม่ค้ากัน ไปไปดูอย่างอื่น เดี๋ยวเราเดินมาอุดหนุนกันเราเดินสำรวจก่อนว่ามีอะไรบ้าง นี่มีสวรรค์ของแม่ละ นี่ สวรรค์ของแม่อยู่นี่ ร้านส้มตำค่ะโอ้โห อลังการน่ากินมากส้มตำเนี่ยอ๋อร้านแซ่บอุบลนะนี่ อ๋อสาขาที่สิบนะเนี่ย นี่ นี่ต้นหอม เคยเห็นไหมน้ำอัดลมวุ้น <laughs> น่าสนใจไหมน้ำอัดลมวุ้น อ่าเขาเหมือนเหมือนไอติมวุ้นอ่ะไอติมหลอดอ่ะ ไปเดี๋ยวไปดูอย่างอื่น มีอะไรบ้าง เนี่ยร้านขายเขาก็ยังไม่ได้เปิดมากเท่าไหร่ นี่แล้วก็มีโซนข้างในตลาดนี่เขามีเวทีการแสดงด้วย วันหยุดต่างๆก็จะมีนักร้องนะ มีดารามีนักร้องมาทำเปลี่ยนการแสดงกันแต่ว่าก็จะเป็นช่วงวันหยุดนะ อากาศก็ถือว่าไม่ร้อนนะถ้าช่วงกลางวันพ่อลองมาเดินละ
เหงื่อแตก
ไม่ไม่ร้อนฮะ
ไม่ร้อนอะไรเหงื่อแตก
<laughs> ไม่ร้อนนะแต่เหงื่อแตกนะอ่า พ่ออุตส่าห์จะโปรโมทตลาดให้เขาซะหน่อยแต่ไม่ถือว่าร้อน เพราะว่าต้นหอมวิ่งกระโดดตลอดไงมันเลยเหงื่อแตกนี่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 มันมีมีไก่ทอด เค เอฟ ซี ด้วย นี่
เค เอฟ ซี
ฮะ เค เอฟ จี นะอ๋อไม่ใช่ เค เอฟ ซี นะเพราะว่าถ้า เค เอฟ ซี ของเขาเป็นเป็นแบรนด์ของเป็นแบรนด์ใหญ่ของเขาอันนี้เป็น เค เอฟ จี เนี่ยรสชาติน่าจะเหมือนกัน เนี่ยคุณพ่ออยากกินหมึกย่างเนี่ยหมึกย่างเขายังไม่มาเปิด นี่ตรงนี้ก็จะเป็นร้านขนมเค้กของต้นหอมใช่ไหม เขาชื่อว่าร้านขนมนมเนยเนี่ยเป็นร้านใหญ่อลังการมากเลย ขนมเค้กข้างในเขาเพียบเลยอ่ะ เราเคยมาดูรอบนึงแล้วแล้วก็ซื้อไปอุดหนุนเรียบร้อยละขนมเค้กเขาอร่อยนะร้านนี้ต้นหอมว่าอร่อยไหม ต้นหอมอุดหนุนนมชมพูไปแล้วใช่ไหมอร่อยไหม
อร่อย
อร่อยนะ
แต่นมเยอะ
เนี่ยอ่า เค้กที่นี่เขาก็ถือว่าราคาไม่สูงไม่แพงนะจับต้องได้เลย
นมเยอะเกิน
นมชมพูอร่อยเขาใส่
แต่นมแต่ว่าใส่นมเยอะมาก
เขาใส่นมเยอะนะร้านนี้อ๋อเดี๋ยวเข้าไปดูบรรยากาศในร้านกัน เนี่ยมีร้านนี้เขายังไม่ได้มาเปิดเนี่ยต้นหอม เนี่ยสวรรค์ของพ่อเลยเนี่ยแซ่บจัดจ้านเนี่ยเด็ดเมนูเนี่ย เนี่ยเขามียำแซลมอนด้วยเนี่ยเนาะ เนี่ยเขามียำปลาแซลมอนด้วยอ่าเดี๋ยวร้านเขายังไม่มาเปิด น่ากินมากๆเลย คือร้านค้าเนี่ยเขาก็มากันอยู่เต็มเลยนะแต่ว่าบางร้านเขาก็อาจจะเปิดช้าหน่อย หรือว่าวันเสาร์วันอาทิตย์เนี่ยน่าจะเปิดแบบเต็มระบบเลย วันนี้ตรงกับวันจันทร์ ก็ยังเปิดเปิดได้ไม่เต็มที่นี่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นของกินนะของทอดนี่เห็นไหม เนี่ย ร้านข้าวแกงนี่ก็มี ต้นหอมกินข้าวแกงไหม
ไม่
อิ่มแล้วเหรอจะกินอะไรเดียว ไปเดี๋ยวหาซื้อของแล้วก็ไปนั่งกินที่โต๊ะกัน
จะกินสมูทตี้
อยากกินสมูทตี้ไปดูสมูทตี้สิ อ่ะตอนนี้ก็มาถึงร้าน สวรรค์ของต้นหอมแล้วเอานี้ครับ orange smoothie ปั่นใช่ไหมเอานี้ใช่ไหมเออคลายร้อนหน่อย นี่ก็ร้านนี้ก็อยู่ทางโซนด้านหน้าของตลาดเลยนะ ออของ ก็ถือว่าไม่แพงนะแก้วละไม่กี่บาทเอง เนี่ยหลังจากเราซื้อละ เราก็มานั่งกินบนโต๊ะนี้ได้เลยนี่ ถ้าลึกเข้ามามันก็จะมีลานกิจกรรมเวที นี่อยู่ตรงนี้นะ แล้วก็มีลาน ของกินของผู้ใหญ่นี่ มีเพียบเลยช่วงเย็นก็น่าจะมีคนมาเดินมานั่งกิน เนี่ยอากาศเย็นๆสบายๆเลยเดี๋ยวก็มีพัดลมเปิดให้ เดี๋ยวเสียงดังหน่อยกินกันก่อนดีกว่า อ่ะและในตอนนี้เราก็กินกันอิ่มเรียบร้อยแล้วนะ ยังไงก็ ใครอยากจะมาอุดหนุนพ่อค้าแม่ค้าที่ตลาดบางนามาร์เก็ตก็มาอุดหนุนก็ได้นะเปิดบริการทุกวันเลย ก็แนะนำให้มาตอนเย็น เปิดทุกวันไปวันนี้ต้นหอมอิ่มแล้ว เดี๋ยวกลับบ้านก่อนนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
คลิป คลิปต่อไปเป็นคลิปตรงนั้นนะคะ
คลิปต่อไปก็เป็นคลิป ไปดูไฟคริสต์มาสที่ มาร์เก็ตวิลเลจนะคะสวัสดีค่ะ